สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ 4 กันยายน 2568 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเทปของผู้วิเศษรายถัดไปที่ถัดจากหมอบีทูตสื่อวิญญาณนะครับ ตามที่พี่หนุ่มสัญญาไว้หลังจาก แวบไปทำเรื่องการเมืองมาหลายเทปนะครับ ก็ ก่อนหน้านี้มันจะมีที่เราทราบข่าวกันนะครับ แล้วก็โหนกระแสทำมายาวนานมากก็คือเรื่องของ หมอบีทูตสื่อวิญญาณกับหลวงพ่ออลงกตอดีตเจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุนะครับ ต่อมามันก็จะมีการเปิดในหลาย ๆ สื่อนะครับว่าผู้วิเศษคนถัดไปเต็มตัวคนก็เดากันมาใหญ่นะครับ แล้วสุดท้ายก็เนี่ย มาหวยออกที่คุณเจนญาณทิพย์นะคุณเจนญาณทิพย์นะครับ ก็ตามประวัติก็คือเหมือนประมาณอายุ 8 ขวบ เริ่มได้ยินเสียงกระซิบข้างหูนะครับ เกี่ยวกับเรื่องบาปบุญคุณโทษอะไรว่ากันไปนะครับ แล้วก็ มาสนใจเรื่องธรรมะเรื่องเหนือธรรมชาติจนได้มาเป็นพิธีกรของรายการล่าท้าผีคนอวดผี แล้วก็มีชื่อเสียงนะครับ จนแบบ มี ใช้คำว่ามีจิตอาสามาร่วมทำงานด้วยนะครับ จนกระทั่ง พอมีข่าวหมอบีขึ้นมามันก็เลยมีการเหมือน อดีตจิตอาสาที่เคยทำงานด้วยนะครับ รู้สึกว่ามันบางเรื่องมันไม่โอเค ก็เลยเป็นที่มาของเทปโหนกระแสวันนี้นะครับ ก็ ผมสรุปแต่ประเด็นที่แบบเด่นๆมาแล้วกันนะครับ ประเด็นแรกก็คือเรื่องของการเหมือนขอรับ เหมือน มาร่วมกันทำบุญด้วยการแบบเอาทองมามีอยู่2ประเด็นนะครับ ตัวแรกคือทองเพื่อจะทำตัวเกศของพระพุทธรูปก็คือเกศคือผมนะครับ ก็คือจะมีการแบบ รับบริจาคทองเพื่อจะเอามาหล่อรวมกัน แล้วก็ สร้างเป็นตัวเกศนะครับ อันนี้คือจุดที่1 จุดที่2คือ เจดีย์ที่จะเอาของมีค่าเขาใช้คำว่าแร่รัตนชาติ แต่จริงๆรัตนะมันคือ3เนาะแต่ก็เหมือนกับพวกแก้วแหวนเงินทอง เพชรนิลจินดาอะไรก็ว่ากันเพื่อจะเอาไปใส่ในตัวเจดีย์นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ อดีตจิตอาสารู้สึกว่ามันไม่โอเคก็คือ ใช้คำว่ามันผ่านมาแล้ว3ปี แต่ว่า ตัวทองกับตัวทรัพย์สมบัติพวกนี้มันยังไม่ได้มีการเหมือนไม่มีความคืบหน้าในการที่จะแบบ หรือปกติโดยคนที่มาออกในรายการทุกคนจะย้ำเหมือนกันว่า คุณเจนก็จะชอบไลฟ์ชอบลงโซเชียลเวลาทำอะไรดังนั้น มันไม่มีพิธีตรงนี้ให้คนที่เคยร่วมบุญอันเนี้ยร่วมที่แบบให้ของอะไร ทั้งทองทั้งแก้วแหวนเงินทองอะไรว่ากันไปเนี่ย มันไม่มีเห็นภาพตรงนั้น แล้วก็มันก็พอมันมีการถามก็เลยบอกว่า อ๋อเนี่ยยังไม่ทำเพราะว่ามีโจรขึ้นบ้าน แต่ก็จิตอาสาที่เขามาเขาบอกว่า มันมีการเช็คย้อนหลังนะครับว่าเหมือนโจรขึ้นบ้านเดือน8แต่ปรากฏว่า ประกาศที่จะเริ่มทำตัวพิธีเนี้ย มันเดือน11ดังนั้นมันเหมือนย้อนแย้งกันว่าอ้าวก็โจรขึ้นบ้าน8แล้วคุณมาประกาศ11แต่พอผ่านมา3ปีคุณไม่ทำเพราะว่าคุณบอกว่ามีโจรขึ้นบ้านไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ยอันนี้คือเรื่องที่1นะครับเรื่องที่2คือเรื่องของตัว น้ำมันนวดนะครับน้ำมันนวดก็เหมือนมีการ ขายใช้คำว่าขายแล้วกันนะครับขายน้ำมันนวดที่แบบมีสรรพคุณพิเศษเป็นแบบ มันก็โอเคก็เหมือนน้ำมันนวดปกติแต่เหมือนกับแบบได้สูตรพิเศษมามีความเหนือธรรมดาอยู่นะครับแต่ก็คือเหมือนตัวจิตอาสาที่เขามานั่งในรายการก็บอกว่า ก็ไม่ได้พิเศษอะไรนะก็เหมือนไปรับมาแล้วก็เอาเหมือนไปแปะฉลากอะไรแล้วก็มาขายซึ่งมันก็มีการแบบ เหมือนมีจิตอาสาที่แบบเวลาเขาไปทัวร์ทำบุญกันก็บอกว่าให้จิตอาสาไปขายแต่ ถ้าขายไม่หมดเนี่ยจิตอาสาต้องรับผิดชอบมันก็เลยแบบดูแปลกๆอะไรเงี้ยนะครับมันก็เหมือนกับ ใช้คำว่า บอกว่ามีสรรพคุณวิเศษแต่จริงๆมันคือน้ำมันนวดที่รับมาอีกทีนะครับต่อมาคือเรื่องของตัวศูนย์วิปัสสนานะครับก็คือก่อนหน้านี้มันจะมีการเหมือนร่วมบุญเพื่อจะสร้างตัวศูนย์วิปัสสนาแต่ปรากฏว่า ผ่านเวลามาแล้วสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผ่านเวลามาแล้ว3ปีปรากฏว่าเพิ่งจะมีการเปิด คอร์ส เหมือนกับ จุดขายอันแรกคือสร้างศูนย์วิปัสสนาเพื่อให้คนมาเหมือนกับมาฟรีมาเพื่อจะแบบมาถือศีล8กันแต่ปรากฏเปิดมาแล้ว3ปีเพิ่ง มีการจัดตัวการถือศีล8เนี่ยอยู่แค่2ครั้งนะครับซึ่ง มันก็เหมือนกับอ้าวแล้วคนที่เขาบริจาคกันไปเขาอยากจะไปร่วมก็ไปไม่ได้เหมือนมันจะมีการคัดเลือกเฉพาะคนสนิทคนที่แบบเป็น VIP ที่แบบบริจาคเยอะมันก็เลยเหมือนกับ ไม่ตรงจุดประสงค์ของคนที่เขาแบบ ร่วมบริจาคหรือเปล่านะครับอันนี้คือตัวที่2ต่อมาตัวที่3นะครับก็คือเรื่องของคางหมู อันเนี้ย ถ้าใช้คำว่าถ้าไม่ได้ดูรายการก็อาจจะงงเพราะว่ามันจะมี จิตอาสาที่เขาเคยซื้อไปเขาบอกตอนแรกเขาก็ดูไม่ออกเหมือนกันว่าเป็นอะไรเพราะว่าผมก็ดูไม่ออกนะจนกระทั่งมารู้อ๋อมันคือคางหมู มันจะเป็นรูปนี้นะครับก็คือตัวคางหมูเนี่ย จิตอาสาที่เขาเคยช่วยทำเนี่ยเขาบอกว่า มีการไปรับมา ประมาณเข่งหนึ่งซึ่งก็ประมาณเหมือน1,000ชิ้นซึ่งรับมาเนี่ยมันยังไม่ได้มีการทำความสะอาดแล้วก็ยังมีเศษเนื้อติดอยู่ก็คือต้องมีการแบบไปนั่งขูดกันแบบ นั่งขูดกันเพื่อจะแบบขูดเศษเนื้อออกเพราะมันมีกลิ่นส่งกลิ่นแล้วก็มีแมงวันเยอะอะไรนะครับแล้วก็พอขูดเนื้อเสร็จก็ไปตากแดดให้มันแห้งอะไรเงี้ย และที่มันพีคกว่านั้นนะครับก็คือในตัว คางหมูเนี่ย มันจะมีการลงอักขระเหมือนรูปยันต์นะครับซึ่ง ตัว แขกรับเชิญที่มานั่งในรายการที่เคยเป็นจิตอาสาก็บอกว่าเนี่ยโดนโทรตามให้ไปช่วย ให้ไปช่วยหน่อยทำไม่ทันเพราะเหมือนมันมีการโปรโมทไปแล้วอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่า เขาบอกว่าเขาไม่เห็นตอน ทำพิธี ที่แบบเหมือนปลุกเสกอะไรว่ากันไปไม่เห็นแต่สิ่งที่เขาต้องไปทำอ่ะคือเขาต้องเป็นคนไปนั่งเขียนในตัวยันนะครับซึ่งพี่หนุ่มก็บอกงั้นเขียนให้ดูหน่อยก็คือ มันก็เหมือนกับน่าจะมีก็คือเขาบอกก็เขียนเลียนแบบคนที่ทำก่อนหน้าแล้วทำไม่ทันแล้วก็เขาก็ไปช่วยทำมันก็เลยบอกอ้าวแล้ว ความขลังมันจะอยู่ตรงไหนซึ่งสิ่งที่เคลมมาก็คือเหมือนกับสามารถช่วยป้องกันโรคคางหมูนะครับคางทูมพูดผิด <laughs> คางทูมแล้วก็ป้องกันแบบ สิ่งชั่วร้ายจริงๆมันมียาวมากเลยนะครับว่าโหอิทธิฤทธิ์เยอะมากประมาณนั้นซึ่งขายชิ้นละ 3,000 บาทนะครับ ทั้งหมด 1,000 ชิ้นเบ็ดเสร็จก็คือ3ล้านนะครับที่แบบว่าได้รายได้จากส่วนนี้ไปนะครับต่อมาคือเรื่องของ ตัว มันจะมีตัวคลิปนะครับที่ เหมือนกับไปทำบุญมีอันนี้ที่เปิดในรายการนะครับเหมือนไปทำบุญแล้วอยู่ดีๆเจ้าตัวก็บอกว่า เนี่ยสัมผัสได้ถึงพระนางเรือล่มแล้วก็แบบชวนทั้งทีมเนี่ยไปทำบุญที่วัดที่มัน มีศาลอยู่นะครับแล้วก็บอกเนี่ยสามารถก็แล้วก็พูดเลยนะครับว่าแบบเนี่ยสื่อได้ว่าท่านแบบอยู่กับธิดาท่านแล้วก็ ขอบคุณที่แบบร่วมกันทำบุญ อะไรก็ว่ากันไปซึ่งในแง่ของเอาความเป็นจริงก็คือเหมือนกับท่านเป็นพระชายานะครับของ รัชกาลที่5ซึ่งแบบ มัน ใช้คำว่า ไม่ควรไม่สมควรไม่เหมาะสมหรือเปล่าที่คุณเป็นแค่แบบสามัญชนแล้วก็เอาเรื่องนี้มาพูดถึงซึ่งมันจะมีในแง่ของกฎหมายด้วยนะครับว่าอันนี้มันเหมือนจะ เป็นการสร้าง ใช้คำว่าสร้างภาพให้ตัวเองดูน่าเชื่อถือน่าเลื่อมใสเพื่อผลประโยชน์ในการสร้างในการหาผลประโยชน์หรือเปล่านะครับประมาณนั้นก็แล้วก็ ของวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่วันนี้ชื่นชมพี่หนุ่มอย่างหนึ่งนะครับคือมันจะมีแขกรับเชิญอีกหนึ่งคนในรายการนะครับที่แบบก็มาเล่าปัญหาที่เกิดขึ้นแต่พอเล่าไปแล้วมาผมฟังผมก็งงๆอยู่นะครับแล้วก็แบบอ้าว มันเกี่ยวกับ ประเด็นสาธารณะตรงไหนซึ่งพี่หนุ่มแกก็ฟังจนจบนะแล้วก็บอกว่าอันเนี้ยมันคือเรื่องส่วนตัวเหมือนกับเคยไปช่วยงานแล้วก็แบบ โดน ทางคู่กรณีไปใส่ร้ายไปแบบป่าวประกาศแล้วก็ทำให้ตัวเองเสียชื่อเสียงอันเนี้ยทางทนายแก้วก็แนะนำบอกว่า งั้นไปฟ้องหมิ่นประมาทอันนี้พี่หนุ่มก็บอกว่าอันนี้มันไม่ใช่ประเด็นสาธารณะไม่เหมือนอย่างเรื่องคางหมูไม่เหมือนอย่างเรื่องศูนย์วิปัสสนาหรือเรื่องทองที่มัน มีผลกระทบต่อคนเยอะอันนี้ก็ผมก็โอเคนะครับแล้วก็ทางทนายแก้วก็ ให้ความรู้เรื่องว่าอันเนี้ย ในแง่ของ ประเด็นต่างๆที่เล่ามาทั้งหมดนะครับมันอาจจะเข้าข่ายในเรื่องของการ ฉ้อโกงซึ่งฉ้อโกงเนี่ยไม่ต้องมีเจ้าทุกข์นะครับตำรวจสามารถตั้งข้อหาได้เลยเพราะมันเป็นอาญาแผ่นดิน แล้วก็มันจะมีการพยายามติดต่อทั้ง คุณเจนกับผู้ช่วยที่ชื่อคุณลุงนะครับแต่ก็ปิดเครื่องบล็อกเบอร์ไปหมดแล้วก็จริงๆพี่หนุ่มแกบอกว่าตอนนี้ยังถือว่าเป็นคำพูด ยอดฮิตนะครับว่าทั้งคู่ยังบริสุทธิ์อยู่นะครับก็อยากให้มาชี้แจงเหมือนที่หมอบีมาชี้แจงนะครับตอนนี้เราก็ต้องมาแบบ มาตามดูกันต่อว่าหลังจากนี้จะแบบมีความเคลื่อนไหวอะไรอีกนะครับแล้ว จะมาอัปเดตให้ฟังเจอกันคลิปหน้าครับ